พระเอกดังลาช่อง7อีกราย ลั่นไม่อยากให้มองว่าเนรคุณ เข้าสู่วงการบันเทิงโดยได้รับตำแหน่งดัชชี่บอยปี 2001 และเป็นหนึ่งในสมาชิกวง เฟรน สำหรับน้ำรพีภัทรซึ่งเขาก็เป็นนักแสดงและพิธีกรในสังกัดช่อง7ตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบัน โดยล่าสุดวันที่ 2 มกราคม น้ำได้ไปโผล่ในรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 และได้เผยกลางรายการว่าตอนนี้หมดสัญญากับทางช่องมากสี เมื่อปลายปี 2565 ที่ผ่านมา ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้ว ผมอยู่ในสัญญากับทางช่องมา 20 ปี พอหมดสัญญาตอนนี้ก็อยากลองอะไรใหม่ๆ เจอทีมใหม่ๆ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตลอดระยะสัญญาที่ผ่านมาเราทำเต็มความสามารถ ไม่อยากให้มองว่าการไม่ต่อสัญญาเป็นการเนรคุณ ตอนนี้เป็นอิสระแล้วสามารถเรียกใช้ เริ่มต้นปีใหม่ ยังไม่มีเรื่องไหนติดต่อเข้ามา ฝากถึงผู้จัดละครช่องวัน 31